อ่ะโอเคมา คลิปนี้ต่อจากคลิปที่แล้ว เราได้ทำกฎไม่ใช่ทำกฎ เราได้ทำโค้ดไว้ เดี๋ยวคลิปนี้มาเก็บรายละเอียดกันก็คือจะเพิ่มลูกเล่นไปด้วย เนาะ มาเริ่มเลยอันแรก ผม จะ เนี่ยเนี่ย เวลามีเน็ตใช่ไหมผมจะให้มันขึ้นแบบปกติเนี่ยแต่ถ้าไม่มีเน็ตปั๊บผมจะให้ตรงนี้ขึ้นเป็นสีแดงแล้วเปลี่ยนข้อความ เนาะ โอเคมาเริ่ม อย่างแรกเลยเราไปก๊อป สักครู่ ให้เรามาก๊อปไฟล์ที่เขียนว่าเช็คเน็ตไม่ใช่ก๊อปไฟล์ ก๊อป โค้ดเนี่ยก๊อปตั้งแต่ตรงเนี้ยมา ก๊อปมาเลย เอามาไว้ตรงนี้นะมาใต้ ไอ พี เนี่ย เอาไว้ ลบ อ่า else ออก ลบ else ออกตรงนี้เป็น fail อ่า ตรงนี้ โอเคยังขาดไป ก็คือเรามาคลิกที่ปุ่มนี้ก่อนที่หนึ่งปั๊บ แล้วเรามาพิมพ์ข้างหลังต่อ ข้างหลังฟันหนูนะ อ่ะพิมพ์ลงมา พิมพ์ไป name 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 อ่าตรงนี้ก็ตั้งชื่อมันก็คือ อ่า btn name ก็ได้ อ่า btn pay ไม่ใช่ btn name btn คือชื่อย่อเนาะของ button โอเคเราก๊อปชื่อย่อนะ เอามาใส่ตรงนี้ name dot content con content เท่ากับฟันหนู ข้างหลังใส่นี่ไปตรงกลางนี่ก็ให้มันเป็นอะไรไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ได้ ไม่มี อินเทอร์เน็ต พิมพ์ถูกไหมไม่รู้ <laughs> โอเคประมาณนี้ เห็นไหมเวลาตอนที่เราเชื่อมเน็ตอยู่อะมันก็ยังขึ้นปกติใช่ไหม อันนี้เราลองปิดเน็ตดูบ้าง โอเคลองปิดเน็ตปั๊บแล้วลองรันดู เนี่ยมันก็จะขึ้นอย่างนี้ กดไปมันก็ขึ้นอย่างนี้เพราะเราเราได้ดักไว้แล้วตรงนี้ เห็นไหม อันนี้ผมจะให้เปลี่ยนสีปุ่มด้วย ก็คือตอนนี้มันเป็นสี ฟ้าฟ้าอยู่ใช่ไหมผมจะเปลี่ยนให้มันเป็นสีแดง ก็ btn เหมือนเดิม btn dot background background เท่ากับ เท่ากับรอแล้วเรามาเอาโค้ดใน Discord อ่ะขอเปิดเน็ตสักครู่ ให้เรามาเอาโค้ดใน Discord นะครับ นี่โค้ดต่างๆ C sharp เนี่ย เอาโค้ดเนี่ยโหลดตัวนี้มา มาแล้วเปิดมาเลย เราจะเจอโค้ดอันนี้ใช่ไหม ให้เราก๊อป บรรทัดเนี่ยมา บรรทัดบนอ่ะ ก๊อปมา เอามาใส่ ตรงไหนก็ได้ แต่ผมจะใส่ตรงนี้ ข้างล่าง ไอ พี ใส่ไป แล้วก๊อปอันนี้มา new เนี่ย ก๊อปตั้งแต่ new system เนี่ย ก๊อปมา เอามาใส่หลังเท่ากับ โอเค ประมาณนี้ color อันนี้คือสีนะ แล้วก็เปลี่ยนสีไป จะเอาสีอะไร ผมขอสีแดงมันก็เป็นสีแดงอยู่แล้ว โอเค ผมก็ลอง finish ดูคราวนี้ finish แล้วลอง run เอ๊ะ มันขึ้นสีแดงอะแต่เวลาเอาเมาส์ไปอย่างนี้ก็ยังเหมือนเดิม แต่มันก็กดไม่ได้อะ กดไปก็ขึ้นอย่างนี้ ก็ไม่เป็นไรตรงนี้ คราวนี้ผมจะให้แถบที่มันเป็นดำๆตรงเนี้ย ตรงเมาส์เนี่ย เป็นสีแดงด้วยเวลาไม่มีอินเทอร์เน็ต ผมก็จะคลิกมาที่แถบตรง grid แถบ grid ที่เราทำไว้เนี่ย คลิกมา ข้างหลังเนี่ย หลังฟันหนูเราเอาลงมา แล้วก็พิมพ์ name เหมือนกัน name grid grid อะไร grid top ก็ได้ มาอยู่บนสุด ง่ายๆหน่อย กลับมา เอามาใส่ใน if ของอันเนี้ย if ของเช็คเน็ตเนี่ย ใส่ไป dot background background เท่ากับ ก๊อปอันนี้มา โอเค ลองรันดู โอเค เห็นแถบก็จะเป็นสีแดงละคราวนี้ ถ้ามันไม่มีเน็ตนะ แต่ถ้ามันมีเน็ตปั๊บ มันจะขึ้นปกติ นะ ลองรันนะ เห็นไหม ขึ้นปกติละ ง่ายๆ เดี๋ยวตรงไหนอีกอะ อ่ะ เวลาถอนกันติดตั้งแล้วกัน ผมจะให้มันถามก่อนแล้วกัน ปุ่มถอนการติดตั้ง ผมได้บอกไปแล้วว่า ว่าให้คอมเมนต์ไว้ด้วยว่า ปุ่มอะไรคือปุ่มอะไร ปุ่มไหนคือปุ่มไหนอ่ะ ก็คอมเมนต์ไว้ ผมคอมเมนต์ตรงนี้ไว้ ผมก็ไปเอาโค้ด ที่เราโหลดไว้แหละ นี่ก็คือนี้ แต่ว่ามาที่ message box dot อ่ะ message box ไอ อ่า button พูดผิดๆถูกๆโทษที ก๊อปตรงนี้มา ตั้งแต่ปีกาผิดเนี่ย ถึง message box เนี่ย ก๊อปมา เอามาใส่ ย้ายสองอันเนี้ย Ctrl X ย้ายมาใส่ตรง yes ประมาณนี้หัวเรื่องคืออะไร หัวเรื่องคือแจ้งเตือน แจ้งเตือน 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 ข้อความคือ ก็ใส่ไปคุณ คุณ อย่างนี้ก็ได้ต้องการถอนการติดตั้งใช่หรือไม่ โอเค no ตั้งแต่เคสเนี่ย ลบเคสถึงเบรกเนี่ยทิ้งแล้วลบมาถึงตัวนี้ก็ได้ โอเค ประมาณนี้ ลองกดรันดูแล้วถอนการติดตั้งกดมาปั๊บ มันจะขึ้นอย่างนี้มา ใช่ไหมแล้วตอบไม่ใช่อ่ะ มันก็ไม่ปิด แล้วตอบใช่ปั๊บ มันก็จะปิด โอเค ประมาณนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมก็จะมาแก้ตรงนี้ด้วยตรง play เนี่ย ตรงนี้นะ ที่เราทำไปคลิปที่แล้ว ไม่พบ FiveM โปรแกรมของคุณเนี่ย ตรงนี้ผมจะให้มันถามเหมือนกันเลย ผมจะก๊อปตรงนี้มาก๊อปมันเก่าของ uninstall เนี่ยก๊อปมาเอามาใส่วางไป แล้วผมก็เอาอันบนเนี่ย เอา message อันนี้เนี่ย ไม่ใช่เอา message ก๊อปข้อความ message มา คัดมาเลยก็ได้ เอามาใส่แทนแจ้งเตือนแล้วก็ลบอันเก่าทิ้งนะอ่ะ เวลามันไม่มี FiveM เนี่ย เมื่อถามเนี่ยไม่พบ FiveM บนเครื่องของคุณ แล้วผมก็พิมพ์ต่อว่าต้องการโหลดตอนนี้เลยหรือไม่ก็ได้ต้องการอย่างนี้ก็ได้ แล้วตอบ yes แล้วเขาตอบ yes เนี่ย มันก็จะเด้งมาอันนี้ใช่ไหม เราก็ลบอันนี้ออกก่อน เราออกไป แล้วเราไปเอาที่มันเป็นลิงก์แบบนี้เนี่ยก๊อปมาก๊อปมาใส่ ใส่ตรงนี้ ใส่ไป แล้วเราก็ไปเอาลิงก์ FiveM dot net มา FiveM FiveM dot net นะครับก๊อปมาก็มาปั๊บ โอเค แล้วลองไปลบ FiveM เราดู ผมจะลองลบ FiveM นะ โอเค แล้วลองรัน เวลาเรากดไปปั๊บ โอเค มันก็จะขึ้นอย่างนี้ ไม่พบ FiveM อ่าไม่พบ FiveM exe บนเครื่องของคุณต้องการโหลดตอนนี้เลยหรือไม่ ถ้าตอบไม่ใช่มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าตอบใช่ปั๊บ อ่ะมันจะเด้งมาเนี่ย แต่ผมจะให้ตัวนี้มันปิดไปด้วย ก็คือ แอปพลิเคชัน เวลาตอบใช่ ผมจะให้มันปิดไปด้วย คืออย่างนี้เลย โอเค ประมาณนี้ เนาะ แต่ถ้ามันตอบ no ก็คือเรามาใส่เคสด้วย case message dot no dot no ใส่ตรงนี้ไป พิมพ์ application แต่เข้าทุก application dot อันนี้ dot shutdown break ตรงนี้เขียน break ประมาณนี้ นี่นะ คือถ้าเขาตอบใช่ มันก็จะเด้งไปเว็บนี้ ไปเว็บ FiveM นะ แล้วมันก็จะ shutdown ตัวเอง แต่ถ้าเขาตอบ no เนี่ย มันก็จะให้ shutdown ตัวเองไปก่อน งงไหม หวังว่าจะไม่งงนะ เนี่ย ถ้าเรากด play ไปปั๊บ เขาตอบไม่ใช่เนี่ย มันจะ shutdown ไป ถ้าตอบใช่ปั๊บเนี่ย มันก็จะเด้งมาเว็บนี้ แล้วโปรแกรมก็จะปิด เห็นไหม ประมาณเนี้ย ยังเหลืออะไรอีกอะ อ่า ตอนการติดตั้งใช้แล้ว อันนี้ อ่ะ ผม exit ด้วยกัน exit exit app ดูดีๆ เราก็ทำเหมือนกันเลยก๊อปมา ก๊อปมา ที่มันเขียน yes no อ่ะ ก็มาใส่ปั๊บ เอาอันนี้มาใส่ ใส่อันนี้ อันนี้จะเป็น exit app แล้วก็ถามคุณต้องการออกจากโปรแกรมตอนนี้ ออก ออกจากโปรแกรมใช่หรือไม่ก็ได้ คุณต้องการ ออก นะ คุณต้องการออกจากโปรแกรมใช่หรือไม่ อย่างนี้ก็ได้ นะ มันขึ้นมาแบบนี้ เวลากดปิด ตอบว่าไม่ มันก็ยังอยู่ แต่ถ้าตอบว่าใช่ มันก็จะออก เนาะ ประมาณนี้ เหลืออะไรอีก เอ่อ ยังเหลืออะไร น่าจะหมดแล้วมั้ง หลักการคล้ายๆกันหมดเลย เนาะประมาณนี้ ก็ปรับแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ เก็บรายละเอียด อ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ อ่าเก็บรายละเอียดเก็บรายละเอียด เรามาตรง Windows เนี่ย บรรทัดที่หนึ่งเลยของโค้ดเนี่ย ของโค้ดเนี่ย เรามาเปลี่ยน อ่า title ตรงนี้ให้เป็นชื่อ launcher เรา ชื่อ title ตรงนี้คืออะไรก็คือชื่อเวลาเราเปิดโปรแกรมอะแล้วมันจะมีชื่อโปรแกรมนี้เห็นไหมมันยังเป็น main window อยู่ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เอาออกเป็น ชื่อของ launcher เราอะ อย่างเงี้ย อ่ะลองกด run ดู เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็น mini launcher นะครับ ประมาณนี้